คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง เด็กอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
อ้าวกราบสวัสดีครับวันนี้เราพบเกมมนุษย์หมาป่าเพื่อนนี้เกมใหม่นะปะ เราไปลุยเกมใหม่กันดีกว่า มาในทุน 1,000 นั้นเพื่อนไปจัดไปฮะเริ่ม bet ละ5เพื่อนไปเลยเลยวันนี้งานไว เดี๋ยวบอกแตกดีแตกดีนะเกมใหม่มาแล้วว่ะ free spin scatter เข้าว่ะมาว่ะ สองเปิดเองเว้ย ไปฮะลุย โอ้ยเกมนี้คล้ายเกมมันนี่หรือเปล่าตอนเข้า free spin เนี่ย คล้ายๆเกมต้นไม้หรือเปล่า ที่คูณไปเรื่อยๆเนี่ยไง ใช่จริงด้วยฮะ คล้ายๆกันนะ เฮ้ย โอ้ยังมาวะยังมาวะ ยังไง มาอีกเว้ย ฮึบ ฮึบ อีกดอกติดโอเค โอเค ต่อเนื่องไปก่อน เฮ้ย สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วก็มาอีกแล้ว ยังไงอ่ะยังไงล่ะยังได้อยู่ยังได้อยู่นะ ตอนนี้ โอเค มันมีคูณเพิ่มกว่านี้ไหมอ่ะเดี๋ยวดูกัน ฮะดูกันนะ เอ๋ ยังไงยังไงอีกช้าอีกแล้ว ยังมาอยู่ยังมาอยู่ บานเบอร์ไปหมด นี่ไง นี่ไง ฮึบ มาอีกแล้วครับทุกดวงกัน แล้วนั่นจะไปแล้วจะไปคูณเนี้ยนั่นไง เก็บต่อครบ3 ดอก อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองฮะไปฮะต่อเนื่องไป โอ้โหฟรียาวๆเลยเว้ย ต้องเกิดแล้วงานนี้ เข้าฟรีเปิดเดียว ปึ๊บ มาอีกแล้ว คูณลงมาหน่อยนั่นแหละ รวมพลัง นี่กระจายคูณอีกแล้วกระจายคูณอีกแล้วนี่ไง นี่ไง ปึ๊บ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับ โอ้ผมว่าเข้าฟรีนี้ผมเลิกได้เลย พอดีกว่า หมดฟรีนี้พอเลย โอ้ น่าจะเกิด แสนคูณอย่างเงี้ย ปึ๊บ ถ้าดอกนี้มารวมล่างนะ ปึ๊บ ทีนึงรวมล่างอีกแล้วรวมคูณอีกแล้ว ไปยังไง ยังไงยังอยู่ยังอยู่โอ้โหเต็มแผงเลยว่ะ ขอล้มล่างอีกทีนึง ลงคูณอีกทีนึง ปึ๊บ นั่นแหละอีกทีนึง เต็มช่องแล้วว่ะ โบ๊ะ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  ไงอะ พอหมดนั่นไง เปิดนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย เอ้า พอดีกว่าไปดีกว่า โอ้1,300โอเคฮะไว้เจอใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยครับบ๊ายบายสวัสดีครับ